สวัสดีครับผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับหลวงพ่อ70ครับ หลายงวดครับที่ว่าผมบ่ได้เอาความฝันเรามาเล่า ความฝันของเราครับ บ่เล่ามันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แต่ว่าแบบพอมาเล่าบางครั้งมันก็เข้าตรงๆ บางครั้งมันก็เข้าตามหลัง แต่ว่ามื้อนี้ครับ ผมบ่ได้คุยกับเราเราบอกว่า จังไดนี่ก็ต้องซื้อไว้เลยแหละ ซื้อไว้เลยแหละ คือความฝันเรานี่คือมันแปลกตรงไหนผมบอกครับ คือผีครับ ผีเนี่ยมาตะโกนบอกว่า ซื้อเอาเลยหลวงพ่อ ซื้อเอาเลยหลวงพ่อนี่คือคำเว้าของผี ผีเนี่ยเป็นคนบอกครับว่าให้หลวงพ่อน่ะซื้อเอาเลย ทั้งๆที่ว่าผีเนี่ยก็บ่ฮู้ว่าหลวงพ่อจะไปซื้อเลขตัวใด ว่าแต่ว่าผีน่ะบอกว่าให้หลวงพ่อน่ะซื้อเอาเลยว่าซั่น แถมที่สำคัญคือหลวงพ่อ70เนี่ยคือ แกคิดหนักมากครับว่าแกจะไปซื้อเลขอะไร คิดหนักก็ตรงที่ว่าแกครับ แกซื้อไว้เยอะมาก แกคิดว่าแกสิมีเงินไปจ่ายเขาบ่น้อ แกซื้อตัวละพัน แกซื้อตัวละพันครับ กว่าจะผ่านมาเมื่อกี้ แกถูกเลข 90 บนแล้วก็ 14 ล่าง ไม่ได้ถูก 3 ตัวนะครับ แกถูกทั้งบนทั้งล่าง เห็นไหมครับ บางเทื่อกับเขาทั้งบนทั้งล่างพร้อมกัน บางเทื่อกับเขาแค่ อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่งวดนี้ครับ แกฝันเนี่ย คือผีเนี่ยมาตะโกนบอกเลยว่า ซื้อเลยหลวงพ่อ ซื้อเลยหลวงพ่อ ตะโกนอยู่อย่างนี้ครับ ตอนประมาณสักดึกๆแล้วละวะ ช่วงว่าเวลาประมาณสักตี 4กับตี 5ในความฝัน ช่วงที่ว่าเรากำลังสิเตรียมตัวไปบิณฑบาตครับ แต่ว่ามันเป็นความฝันนะ เหตุการณ์ความฝันครับเราบอกว่าหลังจากที่ว่าเราถูกเลข90กับ14แล้ว ถามว่าได้เยอะไหม แกก็ได้พอประมาณหนึ่งครับ เพราะว่าแกก็ซื้อ หนักบ้างไม่หนักบ้าง แกก็ซื้อประมาณหนึ่งครับ ความฝันเราครับ เราฝันว่า เรากำลังจะเตรียมตัวไปบิณฑบาตยามเช้าครับ ประมาณสักตี 4:30เรากำลังสิเตรียมตัวไปบิณฑบาต จู่ๆครับเพิ่นว่า จักมีผู้ชายทางใดดอก มายืนอยู่ข้างหน้า แต่ว่าก็เห็นคลับคล้ายคลับคลาล่ะคลับคล้ายคลับคลาแต่ว่าเขาก็ บ่ย่างเข้ามาใกล้นะ หลวงพ่อ70นี่คือก็อยู่ในกุฏิเพิ่นอยู่ในกุฏิเพิ่น แล้วก็ยังไม่ได้ออกมาหรอก แต่กับเพิ่นก็เห็นว่า เห็นเงาเงาแวบๆๆเป็นไผสักคนแหละแต่คิดว่าน่าเป็นผู้ชาย หลวงพ่อ70เราก็เห็นอยู่ครับว่าเป็นเงา แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เรากับเมียนของเมียนยังครับ เพื่อที่จะไปบิณฑบาตนี่นะ แต่ว่าเรากับเมียนของเมียนไปมากครับเราก็เอาบาตรใส่ไว้ข้างหน้าแล้วก็จกเบิงอังสะแล้วครับ จกเบิงในอังสะมันก็ เพื่อมาครับ มันเป็น ตัวเลข มันเป็นกระดาษเลขนะครับ มันเป็นกระดาษเลข แล้วทุกตัวเขียนตัวเลขทั้งหมด แล้วก็ มันเขียนคำว่า 1,000×1,000 ทุกตัวเลยครับ แล้วก็คิดหนักใจครับว่าสิเอาเงินไสน้อไปจ่ายเขาน้อ ถ้าหากว่าบ่ถืก ถ้าหากว่าบ่ถืกเนี่ยสิเอาเงินไสน้อไปจ่ายเขาน้อ แล้วก็แกก็คิดอยู่ในใจเนาะครับ คิดอยู่ในใจ คิดในใจสักครู่หนึ่งครับ เสียงตะโกนออกมาจากข้างนอกครับ บอกว่า ซื้อเอาเลยหลวงพ่อ ซื้อเอาเลย ซื้อเอาเลยครับ หลวงพ่อ ซื้อเอาเลย หลวงพ่อ70ครับ ก็ได้ยินว่าคนน่ะเขาบอกว่าให้ซื้อเอาเลย หลวงพ่อ70แล้วก็เบิ่งว่าเนาะ ถ้าหากว่ามันถืกนี่มันก็ดีใจอยู่ แต่ถ้าหากว่าบ่ถืกเนี่ย จะเอาเงินไสน้อไปคืนเขาเนาะ พวยไอ้ตัวเลขที่ว่าหลวงพ่อ70ครับ แกยืนดูครับ แกเขียนตัวละพันทุกตัวเลย แต่แกยังไม่ได้ไปซื้อนะครับ แกบอกว่าเดี๋ยวกลับมาเนี่ย เดี๋ยวจะไปซื้อ เพราะว่ามันเป็นวันเลขออกพอดีในความฝัน แต่ว่าบ่มั่นใจว่าจะซื้อบ่หรือจะบ่ซื้อสินะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าบ่ถืกมานี่คือมันจะเสียเงินเป็นหมื่นนี่แหละ แต่จู่ๆครับ ผีน่ะให้กำลังใจมาบอกว่า เสียงตะโกนขางมาว่าให้ซื้อเลยหลวงพ่อ ให้ซื้อเลยหลวงพ่อ ให้กำลังใจหลวงพ่อแฮง แต่ทั้งๆที่ว่าบ่ฮู้นำว่าเฮาสิซื้อเลขตัวใด แต่หลวงพ่อ70น่ะคือเห็นตัวเลขทุกตัวครับที่ว่าแกยืนดูในความฝัน เพราะมันเป็นเลขคำนวณของหลวงพ่อ70ทุกตัวเลย แต่ว่าคนที่ตะโกนมาบอกว่าให้หลวงพ่อ70ซื้อเอาเลย ซื้อเอาเลยหลวงพ่อ ซื้อเอาเลยว่าซั่น ผมเลยถามว่า แล้วผีบอกเลขบ่ หลวงพ่อ70ตอบว่าไม่ได้บอกเลขนะ แค่เขาบอกว่าให้ซื้อเอาเลย ผมบอกครับเป็นหยังถึงหลวงพ่อ70ถึงว่าถึงน่าจะเป็นผี เพราะว่าตรงข้ามข้างหน้านะคือมันจะเป็นเกี่ยวกับอัฐิ มันจะเป็นเกี่ยวกับเจดีย์ที่ว่าเขาเอาถาดไว้ครับ ที่ว่าแกยืนเมี้ยนเจ้าของอยู่นะครับ มันเป็นธาตุ แกก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผีล้านเปอร์เซ็นต์แหละ จะได้เป็นผีแหละ เพราะว่าเวลานี้ไม่มีใครกล้ามายืนดอกอยู่บริเวณแถวนี้ระหว่าง แต่สิ่งสำคัญคือ มาคะยั้นคะยอมาบอกเฮาว่าให้ซื้อเลยเด้อ ให้ซื้อเลยเด้อว่าซั่น ทั้งๆที่เฮาบ่ฮู้ เฮาก็บ่ฮู้จักเขา เขาก็บ่ฮู้จักเฮา แล้วก็เขาก็บ่ฮู้นะว่าเฮาถือเลขอิหยังไว้ แล้วก็เขาก็บ่ฮู้นะว่าเฮาสิซื้อตัวเท่าใดซี้นะ มาให้เฮาซื้อว่า มาเชียร์ให้เฮาซื้อว่าซั่น ซื้อเอาเลยหลวงพ่อ ซื้อเอาเลยหลวงพ่อว่าซั่น หลวงพ่อ70แกก็ฝันประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ที่ว่าเราเบิ่งในกระดาษครับ ในความฝันคือมันเป็นเลขคำนวณของหลวงพ่อ70ทุกตัวเลยครับ ผมขอบอกตัวเลขก่อนครับ ผมขอบอกไอ้เลขสองตัวก่อน งวดเมื่อกี้แกก็ถูกเลข 90 กับ 14 ครับ ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้หลวงพ่อ70แกมีเลขสองตัวก็คือ 25 43 87 แล้วก็ 97 ครับ นี่คือเลขสองตัว แต่ทุกตัวครับในความฝันเขียนตัวละพันคูณพันหมดเลย แล้วก็เลขสามตัวครับ แกก็เขียนเลข 605 606 607 แล้วก็ 608 นี่คือเลขสามตัวที่หลวงพ่อ70แกเขียนครับ ผมถามเนาะ แล้วทุกตัวเนี่ยมีวงกลมให้บ่ว่ามักตัวไหน หลวงพ่อ70แกก็วงกลมให้คือ 606 แล้วก็เลข 3 ตัวนี้คือแกวงกลมไว้ให้คือ 97 ครับ นี่คือตัวเลข ผมเลยถามว่า มาแถบอมาแถบอว่าซั่นเลข97เนี่ย แกบอกว่าแกไม่มั่นใจหรอก เพราะว่าที่ผ่านมา มันมีแต่เลขต่ำๆ14ก็ต่ำว่าซั่นไอ้44ก็ต่ำว่าซั่นนะครับ แล้วก็บอกว่ามีต่ำหมดเลย คือแกบอกว่าตอนแรกแกบอกว่า 97 เนี่ย ถ้าหากว่ามันมา มันมาสูงเลยเด้ แต่ถ้ามันไม่มา มันก็จะมา 25 แล้วว่ะ แกก็วงกลม 97 ไว้ให้ตัวแรก แล้วก็ 25 ตัวรองครับ แกก็วงกลมให้แบบนี้ครับ นี่คือตัวเลขที่แกวงกลมให้ แต่ถามว่าเลขหลายตัวบอมันก็เป็นเลขหลายตัวเนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณของหลวงพ่อ70หลวงพ่อ70นี่คือเราคำนวณให้ แล้วก็จะวงกลมไปให้ด้วยครับ งวดนี้คือแกก็วงกลมให้คือ 606 แล้วก็ 97 กับ 25 จริงๆแล้วถ้าถามว่าจำได้ไหมจำได้ยังไงคือเลขหลายแท้ มันบ่แม่นเลขความฝันที่ว่าผีบอกครับ มันเป็นเลขที่หลวงพ่อ70คำนวณแล้วก็เอาออกมาดูว่าถ้าหากว่าบ่ถูกเนี่ยต้องเสียเงินให้เขาหลายแฮงเด้อนี่ละวะแต่หากบ่ถูกมันก็เป็นเลขคำนวณของหลวงพ่อ70นะครับในความฝัน แกก็เลยว่าผีเนี่ยมาเชียร์ให้เฮาซื้อแล้วก็บอกว่าซื้อเลยหลวงพ่อว่าซั่นผีก็แนะนำโพดว่าซั่นแต่ถ้าซื้อตัวละ5ตัวละ10นี่ก็ยังพอไข่ได้ยังพอมีจ่ายอยู่ แต่อันนี้เฮาเขียนตัวละพันทุกตัวเลย ถ้าถืกมาเนี่ยมันก็รับเละ แต่ถ้าบ่ถืกมาเนี่ยเละเหมือนกันแล้ววะคือลองพิจารณาบ้างครับบ่แน่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้ แต่อย่าลืมไปตัดเล่นนะครับเนาะอย่าลืมไปตัดเล่นครับ 605 จะอาจจะเป็น 65 หรือ 05นะครับเนาะหรืออาจจะเป็น 07 08นะครับเนาะ68 67จังซี่66จังซี่ก็ลองมึงครับเผื่อตัวเลขสิมาตัวใดตัวหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราทุกคนไม่อยากซื้อเลขเยอะหาง ก็เอาแค่บางตัวที่เราชอบก็พอครับ เอาแค่บางตัวก็พอ แต่ถามว่าหลายหางบ่ผมก็ว่ากับบอนะครับเนาะเจ้าเดียวก็คือมีเท่านี้ครับหลวงพ่อ70แล้วก็ซื้อแบบนี้แหละครับ แล้วก็ซื้อไว้อย่างละเล็กน้อยก็ขอให้ทุกคนครับโชคดีกันมันครับ1 ธันวาคม6ซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูก อยากให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่ครับ เพื่ออาจจะเป็นรางวัลที่1ก็ได้สำหรับที่นี่ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ